สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมดร.จิโรจน์ บงกชมาศนะครับแล้วก็ภรรยาวรินดา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คริสตจักรความหวังซีแอทเทิลค่ะ
เราเชื่อว่าพระคำพระเจ้ามีพลังและก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคนได้
เราเชื่อว่าพระคำของพระองค์จะแตะต้องจิตใจทุกท่านในวันนี้นะคะ
เชื่อว่าท่านจะไม่เหมือนเดิมเมื่อรับพระคำพระเจ้าครับ
เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับเช้านี้เราจะมีโอกาสได้ฟัง พระคำพระเจ้านะครับต่อเนื่องจากครั้งที่ผ่านมาเช้านี้เราจะฟังเป็นตอนสุดท้ายพระธรรมโยชูวาบทที่3ข้อ1ถึง6เราจะฟังเรื่องการเตรียมชีวิตเพื่อจะมีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับประสบการณ์พระเจ้าที่เรามีได้หลายทางและทางหนึ่งก็คือการเตรียมชีวิต ให้บริสุทธิ์เพื่อจะมีประสบการณ์พระมีตอนนี้ใช่ครับว่าการอัศจรรย์ท่ามกลางท่านเราจะอ่านด้วยกันนะครับโยชูวา3 1ถึง6โยชูวาก็ตื่นแต่เช้าเขาทั้งหลายก็ยกออกไปจาก ชิตทีมมาถึงแม่น้ำจอร์แดนทั้งตัวท่านและคนอิสราเอลทั้งหมดเขาพักอยู่ที่นั่นก่อนจะข้ามไปเวลาล่วงมาได้3วันพวกเจ้าหน้าที่ก็ไปทั่วค่ายแล้วบัญชาประชาชนว่าเมื่อท่านเห็นหีบพันธสัญญาแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และคนเลวีซึ่งเป็นปุโรหิต หามไปก็ให้ยกออกจากที่ของท่านตามหีบนั้นไป ทิ้งระยะไว้ให้ห่างจากหีบประมาณ 2,000 ศอกอย่าเข้าไปใกล้หีบนั้นเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้จักทางที่จะไปเพราะท่านยังไม่เคยมาทางนี้ก่อนฝ่ายโยชูวาจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าจงชำระตัวให้บริสุทธิ์เถิดเพราะว่าพรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ท่ามกลางท่าน ให้ถามพระเจ้าด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าอวยพรเราในเช้านี้พระคำพระเจ้าให้เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณหนุนจิตชูใจเรา ให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณเราจำเริญขึ้นและให้เรามีความตื่นเต้นกระตือรือร้นในการติดตามพระเจ้าเสมอ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เช้านี้ฟังเป็นตอนสุดท้ายเรื่องการเตรียมชีวิตเพื่อจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า หลายคนคงเคยมีพระพรหรือประสบการณ์ผ่านการอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ ผมมีประสบการณ์หลายครั้งผ่านการอดอาหารอธิษฐาน แล้วก็มีประสบการณ์หลายครั้งผ่านการถวาย หลายครั้งเกิดพระเจ้าเกิดขึ้นคือพระเจ้าท้าทายใจให้ถวายในสิ่งที่ยังไม่มีและก็ยังไม่พร้อมแต่พอตัดสินใจไปก็เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ที่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้ให้กับพระเจ้าไป ประสบการณ์ที่เราได้กับพระเจ้าหลายครั้งมักจะมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เราได้ให้พระเจ้าไปก่อนหน้านั้น เมื่อพระเจ้าท้าทายเราในความจำกัดขณะที่เรามีความจำกัดและเราตอบสนองพระเจ้า พระเจ้าก็สำแดงให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่จำกัดเลยเมื่อเราเลือกพระเจ้าก่อน หลายคนมีพระพรผ่านการเชื่อฟังหลายคนมีพระพรผ่านการรับใช้พระเจ้าผ่านการออกไปประกาศเรื่องราวของพระองค์หลายคนมีพระพรผ่านการ เขาเรียกว่าสนับสนุนพระนิเวศของพระเจ้าสร้างพระนิเวศของพระเจ้าแต่โยชูวาบทที่3นี้เอง พระเจ้าบอกว่าให้เตรียมตัวเพื่อจะมีประสบการณ์ ผ่านชีวิตที่บริสุทธิ์ ประสบการณ์ผ่านชีวิตที่บริสุทธิ์ การมีประสบการณ์กับพระเจ้าผ่านเรื่องนี้ถ้าจะเปรียบได้ง่ายคือค่อนข้างยากกว่าเรื่องอื่นๆดูเหมือนว่าการอธิษฐานนี่ง่ายสุดเพราะว่าเราดูเหมือนเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่อธิษฐานในพระนามพระเยซูรอคอยพระเจ้า แต่การมีประสบการณ์ผ่านชีวิตที่บริสุทธิ์ เมื่อเทียบกับหลายๆเรื่องในพระคัมภีร์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะอะไรครับเพราะเราต้องต่อสู้กับตัวเราเองต่อสู้กับความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้กับความปรารถนาที่ไม่ถูกต้องต่อสู้กับความคิดที่ไม่ถูกต้อง ต้องตัดสินใจตอบสนองพระเจ้าแม้สถานการณ์ภายนอกเองดูเหมือนไม่ make sense ให้เราตอบสนองแบบนั้นและหลายครั้งต้องต่อสู้กับการยอมเขาเรียกว่า give up ยอมทิ้งเป้าหมายของเราเพื่อจะให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งก่อนรู้สึกว่าการจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากกว่าหนทางอื่นที่จะรับพระพร แต่การมีชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นเรื่องที่คุ้มค่าประสบการณ์ที่จะได้รับกลับมาจะเป็นประสบการณ์ที่ท่านจะไม่ลืมในการติดตามพระเจ้า หลายครั้งพอเรามีปัญหาสิ่งแรกที่ทำเราไปอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรา มีน้อยคนมากนักที่เมื่อมีปัญหาแล้วจะกลับไปอ่านพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าสอนให้เราให้ตอบสนองยังไง และมีน้อยคนมากกว่านั้นเมื่อมีปัญหาและจะกลับมาสำรวจชีวิตของตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องขอโทษพระเจ้าหรือเราต้องกลับมารักษาชีวิตบริสุทธิ์หรือเราต้องกลับมาปรับปรุงแผนการชีวิตของเราใหม่หลายครั้งพระเจ้าเอง เขย่าชีวิตของเราเพื่อให้เราปรับปรุงแผนการหรือวัตถุประสงค์ในการดำเนินชีวิตของเราใหม่จำได้ไหมครับโยนา หนีการทรงเรียกเป้าของเขาคือเขาไม่อยากจะอยู่เพื่อพระเจ้าแล้วและพระเจ้าก็มีประสบการณ์ถูกโยนลงไปในน้ำเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ทบทวนและไตร่ตรองว่า เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรสุดท้ายเขากลับใจใหม่ตอนที่เขาอยู่ในท้องปลาเขาบอกว่า เป้านี้ขอมีเป้าหมายอยู่เพื่อพระเจ้าแล้วกันขอให้ทำงานที่พระเจ้าเรียกคือไปประกาศเมืองนีนาเว สุดท้ายเองพระเจ้าก็คืนชีวิตและเสรีภาพเขากลับมาเขามีประสบการณ์เพราะว่าเขาเปลี่ยนเป้าหมายในการดำเนินชีวิต พระเจ้าเองได้ให้เครื่องมือเราหลายชิ้นในการดำเนินชีวิตและในการเผชิญปัญหา คริสเตียนหลายคนใช้เครื่องมือเป็นอยู่อย่างเดียวคือการอธิษฐานขอ ซึ่งการอธิษฐานขอผมย้ำเสมอว่าผมเห็นความสำคัญและเป็นสิ่งสำคัญในการเดินกับพระเจ้า แต่มันมีเครื่องมืออีก อาจจะเป็นหลายสิบหลายร้อยชิ้นที่เราไม่เคยใช้มันเลย ค้อนจะเอามาไขสกรูไม่ได้ต้องใช้เขาเรียกว่าสกรูต้องใช้ไขควง เลื่อยอาจจะมาตอกตะปูไม่ได้แต่ต้องใช้ค้อน ในพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มเองพระเจ้าให้เครื่องมือเราหลายอย่างในการเผชิญปัญหาแต่ละเรื่องอย่างเจาะจงถ้าเราใช้เป็นอยู่เรื่องเดียวและเราไม่รู้จะใช้เครื่องมืออื่นอย่างไรในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าชีวิตท่านจะเกิดความจำกัดมากในการแก้ไขปัญหาชีวิตท่านหลายครั้งเองจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมออกไปไม่ได้สักทีเราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อกันแล้วเราไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ก็แล้วทำไมปัญหายังอยู่เพราะหลายครั้งเองปัญหาที่ท่านมีหรือปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะว่าท่านไม่ได้อธิษฐานหรือไม่ใช่เพราะว่าท่านไม่ได้ไปโบสถ์ แต่ปัญหาหลายครั้งเกิดขึ้นเพราะว่าท่านไม่ได้เดินกับพระเจ้าหรือไม่ได้ใช้เครื่องมือที่พระเจ้าให้กับท่านอย่างเหมาะสมในการติดตามพระเจ้านั่นเอง เครื่องมือที่พระเจ้าอยากให้เราใช้บ่อยๆและก็อยากให้เราใช้มากที่สุดเมื่อเราดูในตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากคือการมีเครื่องมือมีชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะว่าหลายปัญหาถ้าเราดูตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมเกิดขึ้น ก็เพราะว่าคนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ หรือไม่ได้ซื่อสัตย์ในการเดินกับพระเจ้านั่นคือปัญหาหลักตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมแล้วก็เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ใหม่ปัญหาส่วนใหญ่ของคริสเตียนไม่ใช่เรื่องขาดความเชื่อ แต่ขาดการเชื่อฟัง ไม่ใช่เรื่องขาดความเชื่อในการอธิษฐานแต่เป็นขาดชีวิตที่ชอบธรรมในการเดินกับพระเจ้าไปดูที่ไหนก็ได้ในพระคัมภีร์แม้ตลอดพระคัมภีร์พระเจ้าหนุนใจเราให้จงมีความเชื่อจงมีความเชื่อจงมีความเชื่อแต่ปัญหาส่วนใหญ่ของคริสเตียนไม่ใช่เรื่องการขาดความเชื่อแต่ขาดชีวิตที่บริสุทธิ์ โยชูวาบทที่3เองพระเจ้ากำลังสอนให้อิสราเอล ใช้เครื่องมือที่คลาสสิกที่สุดที่เขาจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าและเครื่องมือนี้สามารถใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์ในชีวิตและเครื่องมือนี้คือเรียกว่าเครื่องมือว่าการมีชีวิตที่บริสุทธิ์และการจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ได้พระเจ้าก็บอกว่าคุณก็ต้องไปชำระตัวให้บริสุทธิ์คุณถึงจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ การมีชีวิตที่บริสุทธิ์คืออะไร คำว่าบริสุทธิ์ถ้าจำได้มีสองความหมายด้วยกันหรือมีสององค์ประกอบ สรุปคร่าวๆคือว่าองค์ประกอบแรกคือดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่มีตำหนิไม่มีมลทิน องค์ประกอบที่สองคือแยกตัวเองมาจากสิ่งที่ไม่ดีและแยกตัวเองไว้สำหรับวัตถุประสงค์ของพระเจ้า พูดง่ายๆคือมีชีวิตที่บริสุทธิ์และมีชีวิตที่อยู่เพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้าหรือทำตามน้ำพระทัยพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นในการแยกตัวออกมาและไม่ให้เปื้อนกับความบาปและใช้ชีวิตนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้า นั่นคือชีวิตที่บริสุทธิ์ เช้านี้เองเราจะมาฟังอีกคำคำหนึ่งที่มีความสำคัญในพระธรรมตอนนี้ถ้าเราจะแยกตัวเองจะให้บริสุทธิ์เพื่ออะไรจะมีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่กับพระเจ้าเราต้องเข้าใจคำคำนี้และคำคำนี้ที่เราจะดูในเช้านี้เขาเรียกว่าการชำระ เช้านี้เราจะทำความเข้าใจกับการชำระพระบิดาบอกชำระให้บริสุทธิ์เราจะมาทำความเข้าใจกับคำคำนี้ ว่าหมายความว่าอย่างไร เมื่อพระเจ้าบอกอิสราเอลว่าจงชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ เราฟังแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่อิสราเอลในเวลานั้นเองเขาฟังปุ๊บเขาเข้าใจทันทีว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เข้าใจทันทีว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง มีสองสิ่งที่เขาต้องทำและเราจะมาดูด้วยกันสิ่งแรกก็เรียกว่าการชำระตัวให้สะอาด ชำระตัวให้สะอาด พระเจ้าเคยสั่งคนอิสราเอล ให้ชำระตัวให้บริสุทธิ์เนี่ยเมื่อประมาณ40ปีที่แล้วตอนที่โมเสสเนี่ยพาเขาออกจากอียิปต์และมาถึงภูเขาซีนายที่ที่เขารับบัญญัติ10ประการ ก่อนที่คนเหล่านี้โมเสสจะรับบัญญัติ10ประการ3วันพระเจ้าสั่งอิสราเอลให้ชำระตัว และจากนั้นเองเมื่อเลอะ3 วันชำระตัวเสร็จก็เกิดสิ่งต่างๆมากมายที่ภูเขาซีนายมีควันมาห่อหุ้มภูเขาภูเขาสั่นสะท้านหวั่นไหว อ่านให้ฟังในอพยพ19ข้อ10ถึง15พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงไปบอกให้ประชาชนชำระตัวให้บริสุทธิ์ในวันนี้และพรุ่งนี้ก็คือเป็นข้อความเดียวกับที่พระเจ้าให้ไปบอกโยชูวาและให้ไปบอกอิสราเอล เขาทำอะไรต่อไปให้เขาซักเสื้อผ้าให้สะอาด จงเตรียมตัวให้พร้อมในวันที่3เพราะในวันที่3นั้นพระเจ้าเสด็จมาลงภูเขาซีนายต่อหน้าประชาชนทั้งปวง จงกำหนดเขตให้ประชาชนอยู่รอบภูเขาและกำชับเขาว่าเจ้าทั้งหลายจงระวังให้ดีอย่าล่วงล้ำเขตขึ้นไปหรือถูกต้องเชิงภูเขานั้นผู้ใดถูกภูเขาต้องมีโทษถึงตายอย่าใช้มือฆ่าผู้นั้นเลยให้เอาหินขว้าง หรือยิงเสียจะเป็นสัตว์ก็ดีหรือมนุษย์ก็ดีอย่าไว้ชีวิต เมื่อได้ยินเสียงแตรเป่ายาวให้เขาทั้งหลายมายังภูเขานั้นโมเสสลงจากภูเขามายังประชาชนแล้วสั่งให้เขาชำระตัวให้บริสุทธิ์และซักเสื้อผ้าให้สะอาด แล้ว ท่านกล่าวแก่ประชาชนว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่3อย่าเข้าใกล้ผู้หญิงเลย อิสราเอลใช้เวลาประมาณ 49-50 วันเดินทางจากอียิปต์มาถึงภูเขาซีนาย และก็ที่ภูเขาซีนายเนี่ยเป็นที่ที่นักวิชาการพระคัมภีร์เชื่อว่าเป็นที่เดียวกับโมเสสพบพระเจ้าที่ต้นไม้ที่มีไฟไหม้หรือ burning bush คือเขาเชื่อว่าโมเสสก็เจอพระเจ้าที่ซีนายนี่แหละเมื่อหลายปีก่อนเมื่อ 40-50 ปีก่อน 50 วันที่เดินทางในถิ่นทุรกันดารเจอปัญหาเยอะแยะมากมายแน่นอน อิสราเอลคงสกปรกทั้งภายนอกและภายในเราเห็นว่าตั้งแต่ออกจากอียิปต์มาเขาก็บ่นต่อว่าพระเจ้ามาตลอดเวลาเสื้อผ้าเองก็อาจจะเขาเรียกว่ามีสิ่งสกปรกมากมายทั้งผมเผ้าทั้งร่างกายทั้งจิตใจภายนอกภายใน เวลานี้เองพระเจ้าจึงบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องรับการชำระ ทั้งภายนอกและก็ภายใน ภายในจะเป็นความหยิ่งผยองจิตใจที่บ่นต่อว่าพระเจ้าบ่นต่อว่าโมเสสเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาตลอดเวลาบวกทั้งต้องซักเสื้อผ้าด้วย เพราะว่าข้อ14บอกจงชำระตัวและก็เสื้อผ้าคือชำระตัวหมายถึงอาจจะอาบน้ำ ชำระล้างด้วยน้ำและก็เสื้อผ้าก็ให้สะอาดด้วยน้ำเช่นเดียวกัน การที่จะให้พระเจ้าทำงาน หรือให้พระองค์เสด็จมาท่ามกลางคนของพระเจ้าที่นั่นต้องสะอาด และคนที่เชิญพระองค์มาก็ต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายในด้วยพระเจ้าจึงสนใจความสะอาดทั้งภายนอกและก็ภายใน ยกตัวอย่างให้มีคนเชิญท่านไปกินอาหารที่บ้านเขาแล้วก็ จานชามเขาไม่ได้ล้างมาหลายครั้งแล้วแล้วก็มีอาหารแม้จะอร่อยมากแต่ท่านก็คงกินไม่ลงเพราะว่าอะไรเพราะจานชามนั้นไม่ได้สะอาด หรือมากไปกว่านั้นคืออะไรครับคือ ร่างกายของแขกที่เชิญท่านอาจจะใส่เสื้อสกปรกและมีกลิ่นเหม็นท่านก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสามัคคีธรรมมากเท่าไหร่ เหตุการณ์ตอนนี้พระเจ้าจึงบอกว่าชำระตัวเองให้สะอาดก่อนในอพยพ19คล้ายๆกันกับโยชูวาก่อนพระเจ้าจะลงมาแล้วก็ทำการอัศจรรย์เคลื่อนไหวแผนเคลื่อนไหวฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าชำระตัวให้สะอาดและอันแรกคือเขารู้เลยว่าเขาต้องล้างตัวเองให้สะอาด สิ่งที่สอง นอกจากชำระตัวให้สะอาดแล้วพระเจ้าพูดต่อไปคือชำระใจให้สะอาด เรารู้ได้ยังไงก็ในข้อที่15ได้บอกไว้บอกว่าแล้วท่านกล่าวแก่ประชาชนว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่3อย่าเข้าใกล้ผู้หญิงเลย นอกจากบอกว่าชำระตัวชำระเสื้อผ้าอาบน้ำให้สะอาดปรากฏว่าในข้อที่15บอกว่าอย่าเอาตัวไปใกล้ผู้หญิง คำว่าผู้หญิงในที่นี้ตีความได้สองแบบด้วยกันแบบแรกคือเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง แบบที่สองผู้หญิงที่เป็นภรรยาของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วสมมติถ้าเป็นแบบแรกก็คือว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในการทดลองเพราะว่าไม่งั้นท่านอาจจะทำบาปกับพระเจ้าได้คือตกอยู่ในการล่วงประเวณีแล้วไปมีเพศสัมพันธ์กัน หรือมุมที่สองคือถ้าแม้เขาเป็นภรรยาตัวเองโมเสสก็บอกว่าช่วงที่ชำระเตรียมตัวเองให้สะอาดเนี่ยอย่าเอาตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาด้วย การตีความหมายในเรื่องอย่าใกล้ผู้หญิงเองถ้าด้านแรกก็บอกว่าใจของท่านเองต้องไม่มีความปรารถนาทางเพศในช่วงเวลาที่ท่านเองได้ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ ละเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้าอย่าจดจ่ออย่าหมกมุ่นอันนั้นคือเป็นความตีความด้านแรก ส่วนการตีความด้านที่สองคงเล็งถึง เขาเรียกว่าจดจ่อที่พระเจ้าแล้วก็ถวายตัวให้พระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าลึกซึ้งเท่านั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ด้านอื่น ใดอีกเลย ช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าจำได้ไหมครับว่าดาวิดเนี่ยไปเอาภรรยาของผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นลูกน้องเขาเป็นทหารของเขาชื่ออุริอามาเป็นภรรยาของตัวเองภรรยาของอุริอาชื่อบัตเชบาจำได้ใช่ไหมครับสุดท้ายบัตเชบากลายเป็นมเหสีหลักแล้วก็มีลูกคือซาโลมอน แต่บัตเชบาเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์อยู่กับอุริอาเนี่ยเขาไปท้องกับดาวิด พอดาวิดทำผู้หญิงท้องเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยเรียกอุริอาเนี่ยที่อยู่ชายแดนกำลังรบอยู่เนี่ย ไปเรียกให้อุริอากลับมาบ้านกลับมาที่เมืองของดาวิดเพื่ออะไรเพื่อออกอุบายให้อุริอาจะได้กลับไปอยู่บัตเชบาแล้วพอไปอยู่กับบัตเชบาและบัตเชบาท้อง ดาวิดก็จะได้พ้นมลทินจะไม่มีใครกล่าวหาได้ว่าดาวิดเป็นคนทำ บัตเชบาท้องแต่สามีเขาเองเนี่ยแหละเพราะเขากลับมาระหว่างสงครามแล้วก็มีอะไรกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุริอาไม่ยอมกลับไปนอนบ้านกับบัตเชบาอ่านให้ฟังนะครับ2 ซามูเอล 11 ข้อ 10 ถึง 11 เมื่อมีคนกราบทูลดาวิดว่าอุริอาไม่ได้ลงไปที่บ้านของเขาพะยะค่ะ ดาวิดรับสั่งแก่อุริอาว่าเจ้าไม่ได้เดินทางมาดอกหรือทำไมจึงไม่ลงไปที่บ้านของเจ้า อุริอาตอบกับดาวิดว่าหีบพันธสัญญาและอิสราเอลกับยูดาห์อยู่ในทัพอาศัยโยอาบเจ้านายของข้าพระบาทกับบรรดาข้าราชการของฝ่าพระบาทตั้งค่ายอยู่ที่พื้นที่ทุ่ง ส่วนข้าพระบาทจะกลับไปบ้านไปกินไปดื่มไปนอนกับภรรยาของข้าพระบาทได้เช่นนั้นหรือพะยะค่ะ พระองค์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดและจิตและวิญญาณจิตของ พระองค์มีชีวิตอยู่ฉันใดข้าพระองค์จะไม่กระทำอย่างนี้เลย อุริยากำลังบอกว่าเหตุการณ์คับขันกำลังถวายตัวเองเพื่อไปปกป้องประเทศเพื่อไปต่อสู้กับศัตรูเพื่อรับใช้พระเจ้าระหว่างสงครามระหว่างเขาเรียกว่าภารกิจเนี่ยจะให้เขากลับไปบ้านแล้วไปนอนกับภรรยาได้ไงอุริยาคือมีความคิดชัดว่าจะไม่กลับไปยุ่งกับผู้หญิงตอนนี้เพราะอะไรเพราะเป้าคือเป้าเดียวคือจะ ถวายตัวรักษาตัวเองให้บริสุทธิ์คือเขาเรียกว่าแยกตัวเองมาออกมาจากเป้าหมายหลักๆเยอะแยะมากมายในชีวิตแยกตัวเองจากความต้องการทั้งหมดเพื่อชีวิตเองนี้จะมีความต้องการเดียวคือทำงานของพระเจ้าสำเร็จก่อนสำหรับอุริยาตอนนี้คืออะไรเป้าคือ ขอให้รบให้ชนะให้เสร็จก่อน ดังนั้นการแยกตัวจากผู้หญิงตอนนี้เองในความหมายจริงบอกว่าจดจ่อกับพระเจ้าเท่านั้น เขาเรียกว่าแยกตัวเองจนกว่าภารกิจจะเสร็จจนกว่าจะรับบัญญัติ10ประการจนกว่าจะรบชนะหรือจนกว่าจะข้ามทะเลแดงได้นั่นคือเป้าหลักตรงนั้นจะไม่เอาตัวเองไปมองสิ่งอื่นใดตัวเองจะไม่มีความปรารถนาเรื่องอื่นใดยกเว้น มีความปรารถนาเดียว แบบพระเจ้า ลึกซึ้งไหมครับนั่นคือการชำระตัวให้สะอาดเพื่อคนอิสราเอลจะมีความปรารถนาเดียวคือปรารถนาน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือยกตัวอย่างใน1โครินธ์บทที่7ข้อ5อย่าปฏิเสธการอยู่ร่วมกันคงพูดง่ายๆอย่าปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์ เว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวเองในการอธิษฐานและจึงค่อยกลับมาอยู่ร่วมกันอีก เปาโลบอกว่าบางทีช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยถ้าท่านจะโฟกัสจะจดจ่อกับพระเจ้าอยากจะแยกตัวเองมาเพื่อแสวงหาพระเจ้าการแยกตัวเองแปลว่าการมีชีวิตที่บริสุทธิ์จำได้ไหมครับแยกตัวเองมาเพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้าบางอย่าง และตอนนี้ก็บอกว่าแยกตัวออกมาจากภรรยาด้วย เพื่ออุทิศให้กับบางเรื่องอย่างเจาะจงและเมื่อเรื่องที่อุทิศให้เสร็จแล้วจบแล้วก็ค่อยกลับไปอยู่กับภรรยาของตัวเองแต่ตอนที่อุทิศคือเขาเรียกทุ่มเทให้กับบางเรื่องกับพระเจ้าอย่างเจาะจงตอนนั้นเองก็จะไม่คิดถึงเรื่องอื่นยกเว้นเรื่องที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ดังนั้นเองโฟกัสของเปาโลแนะนำตอนนี้คือไปโฟกัสว่าเรื่องการอธิษฐานอพยพ19คงไปโฟกัสเรื่องการเตรียมตัวรับบัญญัติ10ประการส่วนโยชูวาตอนนี้คือว่า แม้ตอนนี้ไม่ได้บอกว่าให้อย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคำสั่งเดียวกันหรือวิธีปฏิบัติเดียวกันเหมือนที่โมเสสเคยปฏิบัติเมื่อ10-40 ปีที่แล้ว ดังนั้นเองการชำระให้บริสุทธิ์ในความหมาย ของการแยกออกมาเพื่อวัตถุประสงค์พระเจ้าจึงไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายคือแค่อาบน้ำร่างกายแล้วก็ทั้ง ความพื้นที่บริสุทธิ์แต่เป็นการเตรียมตัวจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยใจเองต้องแยกออกมาจากเรื่องอื่นๆทั้งสิ้น และใจต้องบริสุทธิ์และจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเท่านั้น คำว่าชำระให้สะอาดหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า sanctify ลากภาษาเดิมเป็นสองคำมารวมกันคือ make และก็ holy คือหมายความว่าทำให้บริสุทธิ์ การชำระให้บริสุทธิ์หมายถึงว่าการทำให้บริสุทธิ์ ในเขาเรียกว่าในพระแปลแบบสั้นๆเขาเรียกว่า อยู่ในสถานะพร้อมจะใช้งาน ภาษาอังกฤษใช้ว่า the generic meaning of sanctify is the state of proper functioning ถูกชำระถูกเตรียมตัวให้พร้อมที่จะใช้งาน ให้พร้อมที่พระเจ้าจะหยิบเราแล้วก็ไปใช้เราเพราะพระเจ้ามั่นใจว่าเราแยกออกมาแล้วเราบริสุทธิ์แน่นอน และเราก็บริสุทธิ์แม้กระทั่งในจิตใจคือมีใจเดียวเพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้าด้วย และความพร้อมในมุมมองของพระคัมภีร์จึงพร้อมทั้งภายนอกและภายใน ถ้าเป็นอิสราเอลสมัยก่อน ร่างกายแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ยังต้องพร้อมเลย ดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าบอกว่าอิสราเอล มีชีวิตที่บริสุทธิ์ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์อิสราเอลรู้ทันทีว่าเขามีเวลา 2-3 วันเนี่ยเขาต้องเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ เขาต้องชำระชีวิตให้บริสุทธิ์ และเขาต้องไปเคลียร์ทั้งเสื้อผ้า และต้องไปนั่งสารภาพหรือว่ามีอะไรเขาต้องเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้ามีอะไรทำให้เขาไขว้เขวไหมที่ใจเขาไม่ได้จดจ่อกับน้ำพระทัยพระเจ้า เขารู้ทันทีว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง จึงไม่ใช่แค่ไปอาบน้ำซักผ้าแล้วจบไม่ใช่ อิสราเอลรู้ว่าพระเจ้าสนใจท่าทีภายในด้วย และเมื่อเรามาดูในพระคัมภีร์ใหม่ การชำระให้สะอาดได้ถูกพูดหลายครั้งมาก แต่หลายครั้งเราอาจจะไม่ค่อยสนใจ และส่วนใหญ่การชำระให้สะอาดในเรื่องพระคัมภีร์ใหม่ คงไม่ได้เน้นที่เสื้อผ้าภายนอก เช่นบอกต้องอาบน้ำต้องทำตัวเองให้สะอาดก่อนจะมาโบสถ์ก่อนจะไปรับใช้ก่อนจะไปประกาศ พระคัมภีร์ไม่ได้เน้นเรื่องนั้นในพระคัมภีร์ใหม่ การชำระให้สะอาดมีสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนของเรา คือเราต้องมีใจที่อยากจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีใจที่ปรารถนาพระเจ้า แต่ว่าส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนของพระเจ้า คือเป็นส่วนที่ต้องให้พระเจ้าทำในชีวิตเรา ยกตัวอย่างเช่นใน2เทสโลนิกาบทที่2ข้อ13 โดยพระวิญญาณทรงชำระให้ท่านบริสุทธิ์ และโดยท่านได้เชื่อความจริง พูดง่ายพระวิญญาณกับความจริงชำระเรา การชำระบริสุทธิ์ในจิตใจจริงไม่ใช่ว่าข้าจะเดินกับพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษไม่ใช่แค่นั้น แต่การชำระบริสุทธิ์เป็นการที่เอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศหรือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานผ่านเราได้ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหมือนน้ำที่ชำระล้างเรา ยอห์น 17:17 ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง อันนี้พูดถึงพระคัมภีร์ชำระเรา ดังนั้นเองการถูกชำระเป็นความตั้งใจของเรา แต่จะถูกชำระให้บริสุทธิ์และดีขึ้น ต้องได้รับการร่วมมือจากพระวจนะพระเจ้า และก็พระวิญญาณของพระเจ้าที่ชำระชีวิตของเราด้วย ดังนั้นเองการชำระให้บริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจจะรับใช้ เราตั้งใจจะไม่ทำบาปเท่านั้น แต่เราต้องตั้งใจแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับพระคำพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าพระวิญญาณเปรียบเหมือนน้ำ พระคำเปรียบเหมือนน้ำที่ทำให้ข้างในของเราเองสะอาดหมดจดและดีขึ้นจริงๆ ดังนั้นอยากจะสรุปแบบนี้ว่าประสบการณ์เราจะมีกับพระเจ้าผ่านชีวิตบริสุทธิ์ได้ เราต้องชำระตัวเองทั้งภายนอกและภายใน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเผชิญกับปัญหาแก้ปัญหาหรืออยากจะให้พระเจ้าอวยพรเรามากขึ้นผ่านการดูแลชีวิตภายในของตัวเองให้บริสุทธิ์ให้อยู่ในทางพระเจ้าและให้ดำเนินอยู่ในวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ถ้าเราคิดแบบนี้ถ้าเราเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเราใช้เครื่องมือ ความบริสุทธิ์เป็นแล้วครั้งหน้าไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาเรื่องอะไร ถามใจตัวเองว่าเครื่องมือในพระคัมภีร์ในการเผชิญปัญหามีมากมายท่านจะหยิบเครื่องมือไหนมาใช้ ทุกครั้งอย่าลืมหยิบเครื่องมือของการอธิษฐานแต่หลายครั้งการอธิษฐานจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดยกเว้นว่าท่านต้องกลับมาสำรวจชีวิตตัวเองและเดินกับพระเจ้าและอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย พรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่านถ้าวันนี้ท่านชำระตัวเองให้บริสุทธิ์เอเมนไหมครับพรุ่งนี้จะไม่น่ากลัวถ้าวันนี้ท่านแยกตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าท่านยอมละทิ้งวัตถุประสงค์ความปรารถนาที่ไม่ถูกต้องและจดจ่ออยู่ที่วัตถุประสงค์ของพระเจ้าพรุ่งนี้ไม่น่ากลัวครับ ปีหน้าก็ไม่น่ากลัวครับ สิ่งที่น่ากลัวคือวันนี้ท่านไม่ได้แยกตัวเองออกมาต่างหาก ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เป็นพยานในจิตใจของเรา ที่เช้านี้เองเราตั้งใจ ให้พระเจ้าเองเข้ามาชำระเรา มาเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้เราอยู่ในทางของพระเจ้า ไม่ใช่แค่ไม่ทำบาปแต่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าขอให้สองสิ่งนี้อยู่ในใจอยู่ในวิธีคิดของเราอยู่ในปรัชญาการดำเนินชีวิตของเราอยู่ในมุมมองชีวิตของเราเสมอว่าไม่ใช่ว่าจะไม่แค่ทำบาปเท่านั้นแต่เราจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า ขอพระเจ้าเองชำระเราถ้าใจเรามีหลายอย่างที่ถูกปันใจให้กับวัตถุประสงค์อื่นๆในชีวิต และทำให้เราไขว้เขว ไปจากการเดินกับพระเจ้าทำให้เราไขว้เขวไปจากการทรงเรียกของพระเจ้าทำให้ชีวิตจดจ่ออยู่กับแต่สิ่งไร้สาระ จนไม่ได้ให้เวลากับสิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์ เช้านี้เองข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ขอเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับพระองค์ขอให้เราได้บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่พระเจ้าบริสุทธิ์ขอให้เรารักพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอให้ท่านรับกำลังและการเสริมกำลังเรี่ยวแรงจากพระเจ้ารับการหนุนใจจากพระเจ้าในการเดินกับพระองค์ ให้ท่านสลัดตัวเก่าทิ้งไปและสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นพรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับเชื่อว่าท่านเองจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและก็ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ